พี่อมพรบอกมากุ้งนะ ทักทายกันนะคะทุกคน51 ล้าน love ขอบคุณมาก เอ้าลืมเอา ดันตัวเอาตัวดัน อีก20 นาทีทุกคนได้แล้ว วันนี้ไลฟ์มาราธอนเลย แม่จ๋า พี่น่าน ขอบคุณนะครับสวัสดีครับทุกๆคนครับผมพี่อมพรขอบคุณค่ะ พี่อมพร หมดแรง โอ้ เดี๋ยว ลดกระทะไปก่อนโอ้ ขอบคุณนะคะพี่กุ้งสดพี่อมพร JKM มันไม่ไปแล้วเริ่มจะได้แล้ว ไม่ติดกระทะแล้ว อยู่2 อาทิตย์ก็ไม่เสียทุกคนไม่ขึ้นเชื้อราด้วยแน่นอนขอบอก โอ้ยเจ๋งมากพี่กุ้งสดกวนคนเดียว ยืนบ่นอยู่คนเดียว โอ้ อีก9 นาที4 ชั่วโมง โอ้ยพี่อุ๊ อีก9 นาที4 ชั่วโมงพี่อุ๊ ทำซูชิขายเถอะพี่อุ๊เอ้ย เป็นลม ไม่ต้องทำทุเรียนขายนะคะทุกคนทำซูชิเหมือนพี่อุ๊ขายเถอะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะถ้าวันนี้เอ็มไม่ได้ไปเว้นบ้านใครเป็นลมค่ะ ปวดแขนค่ะ วันนี้ขอพักการเว้น1 วันนะคะ <laughs> ได้เลยพี่ชาย ได้เลยเดี๋ยวหนูไล่ใส่หัวไปเลย <laughs> เอ้ยย่าหลิน ที่จริงมันได้แหละย่าหลินแต่เอ็มว่าขออีกสัก10 นาที ขออีก10 นาทีย่าหลิน มันควรไม่ไปแล้วย่าหลิน คนน่ะควรไม่ไปแล้วย่าหลิน <laughs> ไม่ใช่ทุเรียนควรไม่ไปนะคนน่ะควรไม่ไปแล้วย่าหลิน ทุกคนมาเร็วมาเร็วจ้ามาเร็วจ้าเสร็จแล้วจ้ามาดูปิดจ็อบเร็ว มาดูปิดจ็อบเร็วทุกคนมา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 จ้ามาจ้า คุณยายบุญบอกมาจ้ามาจ้า มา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 ดูทุเรียนกวนค่ะ มาเร็วมาเร็วจะปิดแล้วนะคะจะปิดจ็อบแล้วค่ะทุกคนจะปิดจ็อบแล้วค่ะ มาดูทุเรียนเร็วจะปิดจ็อบแล้วจะปิดจ็อบทุเรียนแล้วนะคะทุกคนมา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  โอ้ใช่ลืม พี่ชัดชัยผู้ชายสร้างโอ้ยขอบคุณค่ะใช่ใช่ย่าหลินเดี๋ยวไฮไลท์ก่อน เอ็มไม่ค่อยได้ใช้ไฮไลท์ไงย่าหลิน เอ้าวันนี้มีฟองอากาศด้วยย่าหลินนี่โม้ด้วยฟองอากาศว้ายทุกคนไม่มีฟองอากาศมานานแล้ว ป๊าดโต วันนี้